อีกหนึ่ง map TD ที่หยุดพัฒนาไปเป็นที่เรียบร้อยครับ คลิปในวันนี้ผมจะไปพูดถึงการหยุดพัฒนาของ Anime Fantasy Re และข่าวข่าวของเขาครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ และเหตุผลที่ผมอัดคลิปนี้มาเนี่ย ผมอยากจะพูดถึงเรื่องในอนาคตของ map นี้ครับ Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz Shop ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz Shop ครับ อยาก AFK 24 ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง ZNOOZE ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน map Anime Fantasy Re นั่นเองครับ จริงๆ map นี้เนี่ย ก็เรียกได้ว่าคนเล่นลดน้อยถอยลงเข้าไปทุกทีครับ แต่อีกหนึ่งสาเหตุเลยก็คือจริงๆ map นี้เนี่ยได้ทำการหยุดพัฒนาไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองครับ ก็คือเรียกได้ว่าเจ้าของเกมเนี่ยออกมาประกาศเลยนะครับว่าเขาจะหยุดการพัฒนาของ Anime Fantasy Re ไปก่อนเลยนะครับ ซึ่งในความคิดของผมเนี่ยผมก็จะแสดงความคิดเห็นผ่านคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมได้มีโอกาสลองคุยกับเจ้าของ map Anime Fantasy Re แล้ว แล้วก็ได้ลองคุยกันหลังบ้านแล้วครับ ก็เลยเดี๋ยวจะมาแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับอนาคตของ map นี้ในมุมมองของผมด้วยละกัน แต่วันนี้ผมจะไปอ่านเกี่ยวกับโพสต์ที่เขาออกมาประกาศอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ ว่าจะขอหยุดพัฒนา Anime Fantasy Re ไว้ณตรงนี้ก่อนนะ เพื่อเป็นข้อมูลในช่องของเราเหมือนอีกเช่นเคยครับ นี่เลยครับ Official Announcement จากคุณ Starlet นะคุณ Starlet เนี่ยได้ออกมาบอกนะครับผมเกี่ยวกับ Anime Fantasy อัปเดตในอนาคตนั่นเอง เขาบอกว่าผมจะขอพักจากการพัฒนา Anime Fantasy ชั่วคราวนะครับ แต่ผมมองว่าไม่น่าจะชั่วคราวหรอกนะ อันนี้เดี๋ยวไปคุยกันอีกทีนะครับว่าชั่วคราวหรือไม่ชั่วคราว เพราะช่วงนี้ผมทำหลายโปรเจกต์พร้อมกันอยู่ครับ ก็คือเขา มีโอกาสได้ไปทำนู่นทำนี่จากหลากหลายที่อยู่ ก่อนอื่นผมอยากจะขอบคุณทุกคนที่เล่นเกมนี้และสนับสนุนและเชื่อมั่นในตัวผมมาตั้งแต่วันแรกนะครับ ทุกข้อความทุกช่วงเวลาที่ผ่านมาและทุกกำลังใจที่ทุกคนมอบให้และเล่นเสมอมา มันมีความหมายกับผมมากกว่าที่คำพูดจะอธิบายได้จริงๆนะครับ พวกคุณทุกคนคือส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งนี้ และนั่นคือสิ่งที่ผมจะไม่มีวันลืมเลย ผมรักและซาบซึ้งในตัวพวกคุณทุกคนจากใจจริงมากๆครับ แต่เรื่องนี้ไม่ใช่การอำลา มันคือบทเริ่มต้นใหม่ต่างหาก ตอนนี้ผมกำลังร่วมพัฒนาโปรเจกต์ใหม่ในชื่อ Anime Reversal นะครับผม ซึ่งเป็นเกมแนว Anime Tower Defense อีกเกมที่สร้างขึ้นโดยนำทุกบทเรียนที่ผมได้จาก Anime Fantasy ไปพัฒนาในเกมนี้ให้ดียิ่งขึ้นไปครับ ของขวัญสำหรับผู้เล่น Anime Fantasy ผู้เล่นจาก Anime Fantasy ที่เข้าร่วม Discord ของ Anime Reversal จะได้รับของขวัญพิเศษช่วงเกม Anime Reversal เปิดตัว ซึ่งมีจำนวนจำกัดเพียง 2,000 คนแรกเท่านั้น ขอบคุณอีกครั้งที่เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวของผมครับ ก็เรียกได้ว่าเขาหยุดพัฒนา Anime Re Fantasy ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ คือหลายๆคนอาจจะไม่ได้สนใจสิ่งนี้ แต่ผมเนี่ยเอาข้อมูลน่าสนใจมาพูดคุยกับทุกคนในคลิปนี้ครับ คือเรื่องของ Anime Fantasy เนี่ย ผมมองว่าสิ่งที่น่าสนใจหลังจากนี้เนี่ยคือบทเรียนครับ คือบทเรียนและประสบการณ์ที่เขาได้รับมาเนี่ยมันเยอะแยะมากมายนะทุกคน เกี่ยวกับช่วงของ AA ปิดไปมาเป็น Anime Fantasy มาเป็นตอนที่ขายแมปออกไป และพัฒนาการกลับมาพัฒนาใหม่ ซึ่งอย่างแรกเลยที่ผมจะพูดนะครับ เรื่องของการพัฒนาในแมปแบบนี้คือฝีมือครับ คือฝีมือถ้าใครไม่ได้ลองเล่นเนี่ยสามารถลองเข้าไปเล่นขำๆได้นะ Anime Re Fantasy หรือใครที่เคยเล่นอยู่แล้วสำหรับผมคือฝีมือเขาพัฒนาไปไกลนะครับ ในมุมมองของคนทำเกมสำหรับผมนะ เกมคนไทยอ่ะมันพัฒนาไปไกลอยู่เหมือนกัน ซึ่งผมไม่ได้คาดหวัง Anime Re Fantasy อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวเกมอ่ะมันแทบจะไม่ได้มีอะไรให้เล่นนะครับ แล้วผมเนี่ยได้คุยหลังบ้านกับคุณ Starlet เรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็อยากจะให้คลิปนี้เนี่ยส่งตรงไปถึงคุณ Starlet แล้วก็คนดูหลายๆคนด้วยนะ ผมมองว่าประสบการณ์ที่เขาได้รับเนี่ยในการทำเกมเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆ แม้ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหน เขาจะไปเริ่มโปรเจกต์ไหน co-developing กับ A New Project Anime Reversal หรือที่ไหนก็ตามแต่ ในมุมมองของผมครับ นั่นคือ เขามีประสบการณ์ในการเป็นเจ้าของเกมมาก่อน ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยเก่งมากมายขนาดนั้นจนสามารถบริหารเกมที่มีคนเล่นเป็นหลักแสนได้ หรืออะไรก็ตามแต่ แต่อย่างหนึ่งคือสิ่งที่ผมรอเนี่ยผมไม่ได้รอ Anime Fantasy Re แล้วก็ผมเนี่ยยังไม่ได้สนใจ Anime Reversal ขนาดนั้น แต่เดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีแล้วกันนะครับผม เพราะยังไงเกมมันก็ควรที่จะเป็น wishlist ให้หมดนั่นแหละว่าเกมไหนมันน่าเล่นเกมไหนไม่น่าเล่นแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคุณ Starlet เลยแล้วก็บอกกับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้หรือคนทำเกมอะไรก็ตามแต่นะในมุมมองของผมนะครับนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมผมมองว่าการที่คุณพยายามที่จะทำเกมฝึกฝนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆแล้วผมรออะไรรู้ป่ะผมรอคุณสร้างสรรค์ผลงานที่คุณรู้สึกว่าภูมิใจมากๆอ่ะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเล่นจากใจจริงนะครับมันเหมือนอารมณ์ตอนที่ผมทำคลิป Anime Reborn แหละที่เขาออกมาพูดแบบว่าเขาเข้าใจแล้วว่าการทำเกมให้ทุกคนสนุกอ่ะมันเป็นยังไงคือตัวเขาต้องสนุกก่อนตัวเขาเนี่ยต้องรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละเราอยากจะส่งออกไปให้หลายๆคนเล่นนะครับผมเลยรอคอยนะพูดตรงๆคุณ Starlet ผมรอคอยการกลับมาทำเกมอีกครั้งหนึ่งคือผมมองว่า Anime Fantasy Re เนี่ยสำหรับผมอาจจะไม่ต้องไปต่อแล้วก็ได้คุณไปทำโปรเจกต์ใหม่ก็ได้แต่ขอให้รวบรวมประสบการณ์ที่สุดยอดสุดยอดมาแล้ว คัดกรองดีๆแล้วมาเปิดเกมใหม่ให้พวกเราเล่นอีกครั้งนะครับผมมองว่ายังไงเกมคนไทยอ่ะผมก็อยากจะสนับสนุนไปให้ไกลและหลายๆคนเนี่ยคงจะอยากให้เกมคนไทยที่แบบสุดท้ายแล้วอ่ะถ้ามันมีคนครหามันมีคนพูดไม่ดีว่าเอ้ยเกมในอดีตแม่งไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมมองว่าอยากให้มันเป็นบทเรียนและเป็นประสบการณ์มากกว่าแล้วในอนาคตผมก็ยังรอการกลับมาของคุณ Starlet ที่จะเปิดเกมอีกครั้งหนึ่งนะแต่ในฐานะของเกมอะไรก็ตามแต่ตอนนั้นผมคงคิดว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดอ่ะมันคงจะสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตให้เราได้เล่นกันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันผมมาเป่าประกาศให้ทุกคนรับทราบนะสำหรับการเดินทางครั้งใหม่ประสบการณ์ครั้งใหม่ที่เกมนี้เนี่ยอาจจะหยุดพัฒนาแล้วก็อาจจะ ผมมองว่ามันไม่ใช่ชั่วคราวแล้วแหละผมมองว่าในอนาคตถ้าเขากลับมาอีกครั้งอ่ะเขาคงเปิดโปรเจกต์ใหม่ไปเลยดีกว่าคือทำโปรเจกต์ใหม่ให้มันดีเริ่มต้นจากศูนย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ quality of life เรื่องของ eco เรื่องของความสนุกอะไรต่างๆนานามันคงสดใหม่มากกว่า Anime Fantasy Re ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนะครับคลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงอยากให้กำลังใจคุณ Starlet หรืออะไรก็ตามแต่สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันคลิปนี้ข้างล่างได้เลยครับลงไปให้กำลังใจได้เลยนะว่าเฮ้ยยังไงซะในอดีตมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วผมว่ายังไงเพื่อนๆก็คงอยากจะเห็น เกมคนไทยที่กลับมาเปิดใหม่ในรูปแบบใหม่อะไรก็ตามแต่แต่สุดท้ายคือมันเป็นเกมที่เพื่อนๆสนุกนั่นเองครับวันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย